วันนี้เนี่ยวันที่หกตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเวลา นะสักครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ประมาณสามโมงกับอีกสี่สิบสี่นาที ก็ วันพระพอดี นะก็ มาเกี่ยวข้องกิจกรรมวันพระ นะกันไป นะ เป็นระยะระยะกันนะครับ ก็พอดี ก็ได้ มีความรู้สึก นะ ยามที่มีโอกาสหรือมีเวลาก็ก็อยากจะถ่ายทอด ให้ แนวทางของตามหาใจของเราได้ยินได้ฟัง ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงต้องควบคุมพฤติกรรมตัวเองกันมากเป็นพิเศษคือเรื่อง โรคระบาดนะฮะ โรคระบาดเนี่ยจริงๆแล้วก็ก็เป็นเรื่องของชะตากรรมนะ ถ้าเรามองดูตามภาษาความรู้สึก เป็นเรื่องชะตากรรมนะของมวลสรรพสัตว์โลกทั้งหลายมีมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีเนี่ยก็ต้องรับวิบาก ของสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงตามกาลเวลาเนี่ยนะ แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติโดยใช้หลัก ธรรมของพระพุทธเจ้าเอามา ดำเนินชีวิต แล้วก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยนะ แต่ละโอกาสแต่ละ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็เอาพระธรรมนั้นมาน้อมหาตัวเรา ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะ เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นเป็นปกติ นะมีฟูมีแฟบมีสมหวังผิดหวังมีสิ่งที่ไม่เคยเกิดก็เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอะไรพวกนี้ครับ <coughs> ก็คุยคุยไปนะตาม เหตุการณ์ ที่เรารู้สึกได้คิดระลึกได้นะฮะ อันนี้ต้องขอเอ่ยเอ่ยนามขึ้นมาในขณะนี้สักนิดหนึ่งพอดี วันสองวันนี้ก็มี เรา ผู้ที่นับถือมักคุ้นกันเนี่ยก็ได้เชื้อเชิญให้ ให้เราได้มีโอกาสไปไปร่วมนะไปร่วมเป็น เป็น ธรรมประเพณีทอดกฐินนะฮะ เห็นคุณสมปองข้าสมุทรเนี่ยเขาก็ได้แจ้งมาว่าให้เรา ไปทำพิธีกรรมกันวันที่เจ็ดนะฮะเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ที่วัดวัดลาดหอยเนี่ย แต่พอดี ผมก็บอกว่าผมเองเนี่ยก็ก็ดูแลอยู่หลายหลายส่วนหลายที่ ก็ต้องกราบเรียนนะว่าว่าผมอาจจะ <coughs> ไปทำประเพณีหรือไปทำกิจกรรมการกุศลเนี่ยได้อยู่นะครับ ก็ได้กราบไปบอก กับคุณสมปองท่าสมุทรเนี่ยนะฮะซึ่ง ท่านก็มีเจตนาในการที่จะ รักษานะประเพณี ของการทอดผ้ากฐินกันนะ ซึ่งมันเป็นช่วงโรคระบาดเนี่ยเราก็ได้บอกไปว่าให้ ให้คุยกับทาง ทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปแล้วว่าการควบคุมหรือการที่จะให้ ให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องมี มีเขาเรียกว่า มีการดูแลจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เพราะเราก็ไม่อยากให้เป็นส่วนหนึ่งของ ของการที่ อะไร เกี่ยวข้องกับการกระจายออกไปนะฮะเพราะว่า เพราะเรื่องนี้มันสำคัญอยู่นะครับเพราะว่าถึงจะเป็นโลกก็จริงแต่คือ ชีวิตโลกเนี่ยประเพณีหรือการกระทำนั้นมันก็ ก็เข้าใจอยู่นะแต่เราก็อยากให้ ให้มีการควบคุมสักนิดหนึ่งนะฮะ เอาตัวแทนนะในดูแลกันไป แล้วก็พยายาม ทำให้มันถูกกับเรื่องราวที่คนระมัดระวังกันด้วย แล้วก็บอกว่าอันนี้ไปทำผ้ากฐินเนี่ยก็เป็นเรื่องกำลังใจนะฮะเพราะนำใจของเราให้เข้าสู่ วิธีการนะ ในพระพุทธศาสนาซึ่งประกอบไปด้วยประเพณี สืบทอดนะสืบทอด การเจริญจิตใจก็ดีการเจริญร่างกายก็ดีด้วยการกระทำเราก็ดี นะครับ นี่มันยังมี หลายท่านที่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 มองดูว่า ว่ามีกำลังใจที่ที่คิดเอาว่าพวกเราเนี่ย การที่เราทำใจกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายว่าเราจะต้อง จะต้องเอ่อบีบคั้นเรื่องเขาเรียกว่า เอ่อทรัพย์สินอะไรที่มันต้องต้องมาเจริญกุศลทำกันนะฮะ ผมก็ได้บอกบอกทางคุณสมปองไปนะบอกว่า ไอ้จริงๆแล้วก็มีพระไตรนะฮะแต่ใครที่เขามี เอ่อกำลังใจจะร่วมอนุโมทนา กันก็ ก็ให้คุณสมปองเนี่ยเป็นผู้ที่ตัวกลางหรือเป็นผู้ที่ อนุโมทนารับสาระไปนะฮะว่าผมเองก็จะไม่ได้เข้าไปแตะต้องอะไรนะฮะ เพียงแต่ใช้ชื่อ บ้านสวนเรือนธรรมนะฮะเอาไป เอาไปเป็นตัวที่เขาเรียกประกอบ ประกอบการกุศลกันนะและขอขอชี้แจง ไปก่อนซึ่งยังไม่ถึงการ กิจการที่จะต้องทำกิจนี้นะฮะแต่เราก็ชี้แจงไปก่อนว่าผมเองก็ไปแค่ ไปเฉพาะ ในกลุ่มเล็กๆแค่นั้นเองแล้วก็ไป ทำภารกิจมอบหมายกิจกรรมนะฮะ ก็ที่เราได้พูดกันอยู่ประจำว่าทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยประกอบกับหน้าที่ทางกายและทางใจใช่ไหมครับ เราจึงต้องมีการสนับสนุนส่งเสริมนะฮะ ให้มีกิจกรรมเหล่านี้นะดำรงไว้ นะส่วนประเพณีเนี่ยเราก็ต้องยึดประเพณีแล้วก็ กิจกรรมทั้งภายนอกภายใน แต่แต่ก็ก็ก็คุ้นเคยดีนะครับเพราะว่าอดีตที่วัดเนี้ย สมัยเจ้าวาดองค์ก่อนนู้นนะชื่อท่านชื่ออาจารย์เล็กนะฮะผมก็ได้ไป เสวนาไป ไปกราบไหว้แล้วก็ไปพูดคุยกันนะฮะ หลายสิบปีที่แล้วนะฮะก็ประมาณน่าจะประมาณเนี่ย สี่สิบ สี่สิบปีน่าจะได้แล้วนะเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง น่าจะสามสิบกว่าปีนะฮะเพราะว่า ผมเนี่ยจะชอบไปไหว้พระที่บางแม่ไม้นะฮะบางแม่ไม้เนี่ยจะมีวัดที่ผมศรัทธาอยู่ เรียกว่าวัดอ่านไม่รู้ว่าทุกท่านเพื่อนๆจะเคยได้ยินหรือเปล่าไม่ทราบนะ วัดอ่านเนี่ยก็มีพระพุทธรูปนะ ไม่ได้มีพระสงฆ์อยู่ที่วัดหรอกครับ ผมก็จะไปนะบางทีเย็นๆบ้างกลางวันเช้าๆวันไหนวันหยุดผมก็จะขับรถไปนะครับ ไปกราบท่านสมัยก่อนเนี่ยตอนปี ตอนสามสิบต้นๆผมก็จะ มันตามภาษานะคนเรามันมีขาดที่พึ่งหรือเปล่าไม่ทราบก็ ก็จะไปขอพรไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปขอพรเรียกว่าบนเลยก็ได้นะฮะ ก็ไปขอพรซ้ำแล้วซ้ำเล่าขออยู่เรื่อยอะไรเงี้ยก็ขออยู่สักสองสามครั้งได้แล้วก็ แล้วพอดีชีวิตเรามันก็ดีนะเปลี่ยนแปลงนะฮะเปลี่ยนแปลงในทางดีอะครับ <laughs> ทางดีๆแล้วก็ เราก็ได้มีโอกาสนะวนเวียนไปอยู่ประจำเหมือนกันนะฮะ ถึงตอนนี้เราจะมีกิจกรรมประจำคือเรือนธรรมเนี่ยก็จริงแต่เราก็ยังยังไปนะฮะยังไปกราบไปทำความเจริญจิตเจริญกายกันนะฮะแล้วก็พาคณะไปบางครั้งก็ ก็ก็จะได้ไป บูรณะสิ่งที่มัน พอแตะต้องทำได้นะอย่าง อย่างกับองค์ท่านเนี่ยก็จะมีความบุบสลายบ้างแล้วก็ไปช่วยกันนะฮะช่วยกันทีเล็กน้อยก็ ก็ไปขออนุญาตทางกรรมการเขาได้ตกแต่งไป ช่วยกำลังใจนะฮะไปตกแต่งนะฮะ แล้วก็อันนี้แหละที่เราบอกว่าการที่เกี่ยวข้องพัวพันในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ย ก็จะทำให้ วิถีชีวิตของเราก็จะวนเวียนแต่เรื่องแบบนั้น ถึงเราจะทำกิจการหน้าที่เนี่ยในทางประกอบ กิจการงานของเราก็ตามเนี่ยส่วนลึกๆก็ยังวนๆอยู่เวียนๆอยู่ในเรื่องเนี้ย เดี๋ยวไปตรงนั้นไปกราบพระตรงนี้ไป เจริญ พบปะคู่คนพบปะพระคุณเจ้าอะไรเนี่ยมันก็วนๆแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยววันเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวปีเดี๋ยวสิบปียี่สิบปีผ่านไปก็วนๆอยู่ ใช่ไหมเวลามันเปลี่ยนอย่างว่องไวก็จริง นะแต่กิจกรรมที่เราทำก็ยังทำแบบเดิมคุ้นๆนะทำแบบเดิมๆแต่สิ่งที่มัน เป็นธรรมชาติที่ที่หายไปเนี่ยมันมีอยู่นะครับ สมัยตอนยี่สิบกว่าๆเนี่ยนะผมเนี่ย เป็นเป็นรู้สึกเป็นคนที่อยากให้ลูกน้องเนี่ยหรือหรือคนใกล้ชิดเราเนี่ย ได้เดินทางไปสู่ ความสบายใจหรือความกำลังใจแต่อย่างเงี้ยฮะชอบพาไป เย็นๆหรือวันหยุดก็จะขับรถเนี่ยนะเก่าๆก็ พลุงพลังไปด้วย คนนะฮะคนก็หลายคน ก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นบางปะมาเนี่ยจะมีอยู่สองร้านสมัยก่อนที่ผมผมผมคุ้นเคยนะ แต่เดี๋ยวนี้เหลือร้านเดียวที่ผมคุ้นเคยเนี่ย ที่ก็ก็เลย เย็นๆก็ไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันตรงริมคลองนะฮะ อ่ะแล้วก็อร่อยหรือเปล่าแต่ผมชอบอ่ะ เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเตี๋ยวเรือในชามละสิบบาทสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ชามละสิบบาทก็ก็โดยมากพอถึงเห็นหน้าแม่ค้าเห็นหน้าเนี่ยแกจะรู้เลยว่าผมเนี่ยมา สั่งก๋วยเตี๋ยวอันนี้ไอ้นั่นอะไรต้มยำอะไรก็แล้วแต่ น้องๆก็จะเด็กๆกันทั้งหมดนะครับเพราะน้องๆผมก็ยี่สิบกว่านะครับผมก็ยี่สิบกว่าสามประมาณเนี้ยไทยสามสิบอะไรเงี้ยยี่สิบกว่าๆหมดอ่ะ ก็จะไปทานก๋วยเตี๋ยวกันแล้วขับรถสมัยก่อนเนี้ยน้ำมันมันไม่แพงมากนะมันก็ จากกรุงเทพไปก็ขับไปถึงนู่นก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันไปไหว้พระกันแล้วก็ แล้วก็ขับรถวนไปทางเมืองโบราณสุพรรณบุรีอู่ทองอะไรก็วนผ่านนู้นกลับทางทุ่งคอกอะไรไปนั่น เสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่ หลายปีแล้วละแต่ท่านประพัฒน์เกิดอุบัติเหตุนะรถเกิดชนกัน อยู่มันอยู่เนี่ยมันมันผมก็ผ่านไปไปไปเห็นเหตุการณ์แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับว่าคนเยอะมากคนแน่นเลยก็ตอนหลังเพิ่งรู้ต่อมาว่าอ๋อนี่อุบัติเหตุท่านประพัฒน์เกิดอุบัติเหตุนะฮะ แต่เราก็เออก็ใจเสียเหมือนกันแต่ก็รถเราก็เก่าจะหลุดจะพังอยู่ ก็ขับไปขับไปเรื่อย ทีนี้ไอ้สิ่งที่มันมันมันเกิดขึ้นกับเราก็มีนะเพราะว่าเราก็ขับขับไปไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วนไป พบปะหมู่ญาติเนี่ยเราจะกลับกรุงเทพแต่นี่ปัญหาเกิดเลยปัญหาเกิดคือรถพังเหมือนกัน แต่ไม่ได้พังเพราะเกิดอุบัติเหตุนะครับพังเพราะว่ารถเนี่ย ซ่อมรถมันเก่านะมันก็จะซ่อมแล้วก็ทำให้ ทำให้เกิด ไดไม่ชาร์จ ใช่ไหมฮะ เมื่อไดไม่ชาร์จเนี่ยไอ้กลางคืนกลางค่ำเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าเกิดจากอะไรทำไมขับขับแล้วไฟมันรีรีแล้วก็ดับลงไปหมดเลย เชื่อไหมว่าเหตุการณ์ตอนนั้นนะผมผมเองเนี่ย นอนคือเฝ้ารถไม่ได้นอนอ่ะอยู่นั่นแหละนั่นก็ตอนหัวค่ำไปยันตีสี่ตีห้านะฮะ เนี่ยนั่งก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเด็กเล็กอะไรลูกชายผมก็ยังเล็กๆเลยก็ก็ได้ โอ้โหร้องดีจังเลยเพราะมันร้อนไงเพราะว่าอยู่อยู่ในที่มืดด้วยไม่มืดแต่ตลาดแต่ว่ามันเงียบมันไม่มีรถลาวิ่ง ที่จะให้การ เรียกว่าให้การช่วยเหลือได้หรอกเพราะมันมืดเนี่ย เขาก็กลัวแล้วก็คนเยอะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่งอยู่นั่นแหละนั่งนั่งเดินเดินอยู่แถวนั้นนะแถว ตลาดนะฮะ จนกระทั่งตีสี่เนี่ยจะมีรถหนังสือพิมพ์สมัยนี้ไม่รู้มีเปล่านะแต่มันนานแล้วก็ตีสี่ รถหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะมีวิ่งผ่านเข้ามา เขาก็เลยมีการติดต่อพูดจากันให้ขอให้ ขออาศัยเนี่ยน้องๆแล้วก็ภรรยาผมกับลูกเนี่ยให้ให้ ให้ขออาศัยไปลงกรุงเทพด้วยเห็นไหมฮะ แต่ขณะนั้นยังมีในรถผมยังมีอีกหลายคนที่ต้องนั่งอยู่ หน้าแห้งกันอยู่เนี่ยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่จะเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตเนี่ยมันมันมีเรื่องราวนะฮะเรื่องราวของการ เกิดขึ้นกับเราต่างๆนานาเนี่ย และและก็รู้สึกนะว่าถึงวันนี้จะรู้ว่าโอ้สิ่งที่ที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ ให้ตัวเองให้ครอบครัวให้น้องๆให้สังคมได้เห็นว่าเนี่ย การที่เราพยายามที่จะ เกี่ยวข้องนะกับจิตวิญญาณด้านจิตใจเนี่ย มันก็ทำให้เราได้ปลูกฝังเรานะปลูกฝัง นะน้อมนำแล้วก็ พัฒนาเรื่องของการกระทำการกุศลไปเรื่อย สิ่งที่มันก็แปลกนะเพราะผมเองเนี่ยมันเหมือนกับช่วงหนึ่งเนี่ยตอนอายุสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยฮะสามหนึ่งสามสองประมาณเนี้ย ก็ได้มีโอกาสนะเผื่อพวกเราจะทราบและโมทนากันนะกัน พอดีผมเองเนี่ย มันฝักใฝ่เรื่องความทุกข์เรื่องอะไรของชีวิตเกิดมาลำบากลำบนมีชีวิตในการทำหน้าที่และอุปสรรคมากมายเนี่ย ก็ก็คิดเอาเองและโทษว่านะถ้ามีการโทษว่าเราคงสร้างบุญกุศลมาน้อยอะไรประมาณนี้ ก็เลย โลภะทำบุญไปเรื่อยทำบุญไหว้พระทำทานอะไรไปสังฆทานอะไรเนี่ยนะฮะ ก็วิ่งไปเส้นนะต่างๆนานาวิ่งไปทางอุทัยมั่ง นะวัดต่างๆแวะเวียนไปพบ ครูบาอาจารย์หมู่สงฆ์บ้างอะไรนะฮะ แล้วก็ได้คุยกันบ้างได้กราบท่านบ้างได้ทำกิจกรรมการกุศลบ้าง แต่แล้วนี่มีช่วงสามสองที่ที่ผมมีโอกาสเป็น เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่โอเคเป็นที่ กล่าวขานพูดคุยกันฮะ ซึ่งตอนนั้นผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้คล่องตัวนะชีวิตนะฮะไม่ได้คล่องตัวหรอก ก็คือหาเช้ากินค่ำแบบนี้แหละ แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรอย่างก็ยังไม่ได้ทำธุรกิจอะไรด้วยเป็นพนักงานอยู่ แต่พอดีมันมี มีเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ คือผมมีที่อยู่แปลงแล้วผมก็ขายแล้วมีมีตังค์หน่อยหนึ่งนะมีสัก สักก้อนหนึ่งล้านกว่าบาทก็ก็เลยได้ไปซื้อที่ไว้ ที่อำเภออู่ทองนะฮะใกล้ๆวัด วัดนี่ก็วัดดงเย็นนะดงเย็นที่อยู่อำเภออู่ทองเลย ผมก็โชคดีว่าใจมันรู้สึกฮึกเหิมว่าชีวิตเราเนี่ยลำบากลำบนเนี่ยก็ประเด็นว่าเราคงสร้างทานมาน้อย ตอนนั้นยังเชื่อเชื่อว่าผลบุญการทำบุญการมีผลหวังผลอะไรตอนนั้นนะครับ แต่เราก็เต็มใจนะครับที่จะทำให้ที่จะสละออกไปที่จะที่จะ ทำการกุศลนะนะ ก็ไปซื้อไว้สองสามไร่สิสามไร่เลย สามไร่ปีสามสองซื้อไว้ประมาณสองแสน นะครับ อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องราวที่ที่เรา เราได้น้อมถวายนะฮะ น้อมถวายกับวัดดวงเย็นไปเลยเพราะว่า ใจมันฮึกเหิมอ่ะมันมันเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้กังวลเลยว่า เราก็ยังลำบากยากเย็นนะ แต่ทำไมฉะไหนเราอย่างเงี้ยไม่เคยคิดเลยนะคิดว่าศรัทธาไง ก็ถึงถึงไม่ไม่กล้าไปตำหนิใครหรอกครับว่าไอ้เรื่องศรัทธาเนี่ย จากหลายๆท่านที่ศรัทธาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทางที่ดีนะฮะ แต่ถ้าศรัทธาแล้วขาดปัญญาเราควรจะต้องตรวจสอบด้วยว่าสิ่งที่เป็นอยู่ขณะนั้นเนี่ย ประกอบไปด้วยทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยประมาณไหน นะสิ่งที่ปฏิฆะมีหรือไม่สิ่งที่ทำนั้นมันเหมาะสมแค่ไหนอะไรไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้ คือคือมันเป็นพลังใจนะ ที่เราจะต้องทำกิจกรรมเหล่านั้นนะตอนนั้นก็ การเขาเรียกว่าการกระทำเนี่ยประกอบไปด้วยความอยากดีเข้าใจไหมครับ อยากดีอยากจะพัฒนาชีวิตอยากจะพัฒนาใจ ให้มีบุญกุศลตามความอยากที่เราคิดว่าอยากดี คนอยากดีนี่เป็นกิเลสใช่ไหมใช่ไหม นี่พูดถึงธรรมจะเห็นว่าเป็นกิเลสนะอยากดีก็เป็นกิเลสแต่กิเลสตัวที่มันเป็นฝ่ายกุศลเท่านั้นเอง ใช่ไหมแล้วพอได้ทำไปแล้วเนี่ยพอได้มอบหมายส่งให้กับพระคุณเจ้าที่วัด กรรมการรับทราบรับมอบเรียบร้อยเนี่ยใจมันมันฟูครับเรียกว่าใจฟูฟูใจฟูฟูนี่แหละสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันคือกิเลสนะ อิ่มเอิบพอใจใช่ไหมครับ นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา นึกถึงความถอยหลังที่ไปแล้วเนี่ย เราถึงมาเข้าใจนะว่าอ๋อทำกุศลเนี่ยก็มีกิเลสตัวตัวหยาบตัวกลางตัวเบาอะไรก็ดีนะฮะ เราก็ดูว่าอ๋อการตรวจสอบตัวเองเนี่ยมันมีผลของการที่เรียนรู้มาแต่ละเนื้อหาสาระของการใช้ชีวิต เพราะนั้นการที่ เราจะทำบุญกุศลเนี่ยนะครับ พื้นฐานเลยเนี่ยที่ผมมองดูเนี่ยนะฮะ คิดตรวจสอบดูเนี่ยทำที่บ้านเราก่อนนะครับ ทำที่บ้านเราก่อนเลยนะฮะเราเป็นหน้าที่ของเราคืออะไรเราเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็น เอ่อคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอะไรก็ดีนะฮะหรือเป็น เป็นเอ่อเป็นก็เรียกเป็นพนักงานในบ้านนั้นก็ดีนะในบ้านเรือนที่เราต้องอยู่อาศัยเนี่ยแหละ อะไรที่มันสามารถเป็นกุศลพื้นฐานก่อนที่จะไปสู่ นะภายนอกเนี่ยให้ดูภายในเนี่ย อ่อนน้อมนะต่อผู้ใหญ่นะฮะ เคารพหน้าที่ตัวเองในแง่ใหญ่ประมาณเนี่ย แล้วก็ มีการคิดถึงสิ่งที่หน้าที่ของเราคือสมมติเราเป็นผู้รับจากจากท่านเป็นผู้ให้ เราก็ระลึกตอบแทนใช่ไหมระลึกการตอบแทนการที่เราได้รับ ไปสู่การเป็นผู้ที่ให้มาเห็นไหมฮะ ไอ้อย่างเงี้ยเขาทำตั้งแต่ในพื้นในบ้านอยู่อาศัยแล้วก็ไปสู่นายจ้างของเรา อันนี้พูดถึงนายจ้างเนี่ยถอยหลังไปสักปีสิบกว่าๆนี่นะผมเอง ก็เป็นลูกจ้าง คือเด็กๆกันนะมันยังไม่ได้มีนิติภาวะทหารก็ยังไม่ได้ไล่อะไรเนี่ยนะ ก็เป็นลูกจ้างเขาในการที่จะ เป็นคนยกของส่งของขายของอะไรก็ดีครับรถเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยนะ อุดมการณ์ผมมีอยู่อย่างหนึ่งมันมันตอนนี้มันรื้อฟื้นคุยถึงเรื่องประวัติเนี่ย อุดมการณ์ผมมีว่าการที่เราจะทำอะไรให้ใครหรือ ครอบครัวหรือสังคมก็ดีเนี่ย ถ้าสมมุติว่านะฮะสมมุติว่าเอ่อพ่อแม่เลี้ยงเราดูเนี่ยเราจะตอบแทนยังไงเห็นไหมมันคิดเป็นสันดานที่คิดมาแต่ดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ย เขาเลี้ยงดูเรามาเราจะตอบแทนเขายังไง เราไม่บอกเขาหรอกแต่เราคิดในใจเฉยๆแล้วก็ดูชีวิตเราเติบโตไปก็เล่าเรียนบ้างนะการศึกษาก็ไม่ได้มากมายอะไรก็ คิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันแบบนี้เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมเราจะตอบแทนเขายังไงใช่ไหม อันนี้แหละครับที่ผมต้องต้องดูว่าถ้าโอกาสมีก็จะหาอะไรที่มันมีเอ่อที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยนะแล้วก็เนี่ยไหมมีคิดตอบแทนโดยที่จะไม่ได้บอกให้ท่านรู้ ก็เช่นเดียวกันนะครับแม้กระทั่งการที่เราเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเนี่ยนะฮะ ถ้านายจ้างเขาจ้างเราเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยวันละเท่าไหร่นะสามสิบกว่าบาทประมาณนี้ประมาณนี้ เขาก็หยิบเรียกไปใช้งานแบบนั้นนะครับแต่ผมคิดคิดอย่างนี้นะถ้าเขาจ้างเราสามสิบกว่าบาทเนี่ย เอ๊ะเราจะตอบแทนเขาได้เท่าไหร่เนาะมาต้องมากกว่านี้ถึงสองเท่าหรือสิบเท่าอะไรได้ยิ่งดีใช่ไหมครับ จ้างสามสิบกว่าบาทตอนนั้นผมคิดว่าทำยังไงให้ได้ห้าร้อยบาทของนายจ้างจะได้ห้าร้อยบาทนี่มันคิดไปเองนะครับไม่ได้เป็น คิดจากการฟังอ่านอะไรก็ไม่ได้ฟังนะมันเกิดที่ใจเราเองนะครับ ทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็ทำให้เราสะสมเรื่องเรื่องความตั้งใจของการทำหน้าที่นะฮะ ทำหน้าที่ก็จะแล้วก็นายจ้างเขาจะมอบหมายให้เราไปทำกิจกรรมเหล่านี้ เราก็ไปทำนะไปทำทำเขามอบไปทำแต่คิดว่าการที่เขาจะดูแลเราได้เนี่ยถ้าเขาไม่มีรายรับมาหล่อเลี้ยง ที่เขาต้องดูแลนะฮะคือตัวเขาก็ดีหรือจะเป็น ภาษีบ้างคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนายเราบ้างเนี่ย มันก็คือรายจ่ายที่เขาต้องจ่ายใช่ไหมครับ แต่เราก็คิดว่าถ้าสิบเท่าหรือสิบกว่าเท่าที่เราคิดในใจเนี่ย นั่นคือสิ่งที่เขาน่าจะหล่อเลี้ยงและก็คุ้มค่ากับการที่จ้างเราไว้สามสิบกว่าบาท ใช่ไหมครับ มันจะอยู่ได้ยาว คิดอย่างนี้นะครับ ทำให้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ อันนี้มันคิดไปเองนะ ตำราไม่รู้ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ผมคิดไปเองว่า นะเขาจ้างผมสามสิบสามบาท แต่ผมตั้งใจจะทำให้เขาวันละห้าร้อยบาท เนี่ย อย่างเงี้ยมันมีอุดมการณ์ที่มันสั่งสมสันดาน เขาเรียกว่าจิตสันดานเรานะ มันมาตั้งแต่เด็กๆ และอย่างกรณีผมไปทำงานเนี่ย ทำงานเป็นพนักงาน ปกติเนี่ยแหละ สมมติผมทำหน้าที่นะ สมมติว่ามันเด็ก ขับรถ สมมติเนี่ย เด็กขับรถอยู่เนี่ย มีช่วงหนึ่งมีนะ ผม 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 มัน มันเหมือนกับถ้าเราขับรถอยู่เนี่ย มันว่างๆจะทำอะไรดี ก็ ก็คนที่รู้จักมาคุ้นกัน ผมก็จะชอบไปแตะต้องจับอะไรเรื่องของความสะอาดเรื่องอะไรก็เขาเรียกว่ามันอะไร สมัยนี้เขาเรียก hyper นะฮะ สมัยก่อนเขาเรียกอะไร เรียกคนอยู่ไม่สุขอะไรก็ซนก็ได้นะ จะไปเช็ดไปถูไปทำไปอะไรอย่างเงี้ย กับคนที่พอรู้จักนะฮะ ไปทำบางทีเราก็ไม่ได้เขาไม่ได้หวังผลอะไรแล้วว่าต้องมีมีเรื่องมีรางวัลอะไรกับเรานะ แต่เราก็เราก็เป็นเป็นเรื่องของการการอะไร มันฝึกไปเองนะครับ มันทำมาเอง มันไม่ได้บอกว่าต้องทำหรือ หรือว่าจะเอาคะแนนเสียงเอารางวัลก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ มันเป็นจิตใจของเราเป็นอย่างนั้นเองนะครับ แล้วเราก็ด้วยความแบบนี้แหละ มาเป็นผลเหมือนกัน จากการที่เราทำไม่หวังผล ก็เกิดผลกับเราเหมือนกันฮะ เกิดผลจาก วันหนึ่งเนี่ยเราได้มาทำการค้าการธุรกิจของเราเองนะฮะ มันก็จะมีผลจากการที่เราคิดดีๆนะ ทำไม่หวังผล เรื่องของคำชมคำติ นะ ใครจะปฏิฆะหรือว่าเกิดยินดียินร้ายกับเรา เราก็ไม่ได้คิดอะไร ทำด้วยใจของเรา อย่างนี้แหละครับ ก็จะทำให้เราสะสมนะกำลังใจของเราเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นปัจจุบัน แล้วก็ทำด้วยความมุ่งมั่นนะฮะ ทำด้วยการเข้าใจแล้วก็ถึงเวลานั้นมันจะต้องจากไปก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรนะ อย่างเช่น ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องราวทั้งความดีใจความเสียใจต่างๆของชีวิตเนี่ย เช่นปู่ย่าตายายเสียชีวิตเนี่ย ผมไม่มีใจห่อเหี่ยวเลย เห็นไหม แม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไป ผมก็ไม่รู้สึกเศร้าหมองอะไรเลย เพราะเรารู้สึกมั่นใจ ว่าเรานั้นได้ดูแลด้วยใจของเรา ไม่เคยปล่อยหรือละเว้นว่างเว้นจากการได้ นะดูแลกันและกันเนี่ย อันนี้คือนุ่งน้องเราก็เหมือนกันเนี่ย แล้วก็มีจิตใจที่จะส่งมอบหมายความดีงามผ่านการพัฒนาตนเอง นะ ให้กำลังใจเขาด้วย แล้วก็ ก็เมื่อเราคิดดีแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มันจะต้องไปตามว่าต้องดีต้องต้องดีตามก็ไม่ใช่นะครับ แต่เมื่อเราคิดดีนะ แล้วก็นำเสนอที่ดีให้แล้วเนี่ย ท่านทั้งหลายจะน้อมทำไม่ทำเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะอันนี้เรื่องที่คุยสู่กันฟังว่า ประสบการณ์เนี่ยของเรามันมันมีเรื่องของ เรื่องวาระหรือวิบากของเราเนี่ยหรือกรรมเนี่ยนำให้เราต้อง ต้องใช้ชีวิตไปตามเหตุตามกำลังที่ ที่เกี่ยวข้องกันนะฮะ เนี่ยแล้วก็ดูถึงวันเนี้ยถึงวันเนี้ยเราเรามาทำหน้าที่แบบเนี้ยมา มานำ การปฏิพฤติปฏิบัติในส่วนเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยนะที่ในสังคมเนี่ย มันก็สืบเนื่องมานะก็น่าจะเป็นสิบสิบสิบปีมาแล้วเนี่ยแล้วก็ทำไปเรื่อยไม่ได้คิดอะไร อยู่ๆมาก็ก็มันมันก็เข้าใจไปเนี่ยแล้วก็มีสังคมกลุ่มนี้ไป คนที่จะเอ่อชอบก็จะคุกคีกันคุยกันปรึกษากันทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหม มันก็จะไปสายนี้ไปเสร็จแบบมันคุกคีมันก็เลยกลายเป็นหมู่ญาติหมู่มิตร หมู่สหายหมู่การดูแลกันและกันโดยที่ ไม่ได้บอกเลยว่าต้องมาสมัครหรือไม่ต้องสมัครเขามากันเองไปกันเองแล้วก็เกิดขึ้นเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่เรา เอ่อใช้หลักความดีเนี่ยในได้จิตใจเนี่ยเหนือสิ่งที่ภายนอกคือร่างกาย ใช่ไหมมันก็จะได้สิ่งที่ทางใจ ให้เราได้เข้ามาเห็นได้ว่า ถ้ามันมีความดีให้กันนะฮะไม่ใช่หมายถึงผลประโยชน์ให้กันอย่างเดียว มีความดีให้กันเนี่ย ไม่ต้องบอกว่ามันมันมันได้อะไรแต่มันจะได้ใจที่กลับมาด้วยความท่วมท้นนะ ใช่ไหมครับท่วมท้นจากอะไรจากความอิ่มเอิบความเป็นห่วงเป็นใยการดูแลสงเคราะห์เกื้อกูลแบ่งปันมันนี่คือสิ่งที่มันเกิดในการประพฤติปฏิบัติ จากใจ ใช่ไหมครับ อันนี้ผมเองเนี่ยการที่พูดไปอย่างนี้นะก็พูดด้วยใจไม่ได้พูดเพราะว่าจะต้อง หยิบไปเป็นตัวอย่างต้องทำแบบอย่างมันก็ไม่ใช่ต้องทำแบบอย่างนะแต่ให้ดูเป็นว่า ถ้าเราได้ทำอะไรก็ตามสิ่งที่ทำกุศลนั้นจะต้องดูแลสิ่งที่รอบตัวเรามากที่สุดก่อน ไหว้พ่อแม่เป็นไหมฟังฟังท่านได้หรือยัง นะที่จะตอบแทนอะไรท่านบ้างนะ ที่จะต้องทำกิจกรรมที่เป็นอนุสรณ์อะไรกับท่านอะไรพวกนี้เราจะต้องตรวจสอบเราและทำกุศลในบ้าน แล้วก็น้อมไปสู่ออกนอกบ้านใช่ไหม ออกไปสู่สังคมต่างๆนะก็ทำให้มีการระมัดระวังนะทางกายวาจาใจกัน นะมีการไม่ล่วงเกินมีการไม่ เอ่อไม่เบียดเบียนไม่ไอ้กิจกรรมการค้าขายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเบียดเบียนนะฮะ ค้าขายประกอบอาชีพสัมมาอาชีพซึ่งประกอบไปด้วย การเลี้ยงชีพใช่ไหมไม่ใช่ไหมโอ้ปฏิบัติธรรมต้องไม่ทำอะไรอันนี้มันต้องตรวจสอบว่า ว่าทำไมต้องไม่ทำอะไร มันจะต้องทำอะไรแล้วก็มีความสุจริตนะ เรียกว่ามีความ นะใจเขาใจเรานะมีความพอดี นะมีความตั้งมั่นและพอดี นะก็มีผลประโยชน์ตอบแทนอยู่นะเพราะฉะนั้นไอ้การตอบแทนต้องให้เป็นยุติธรรมกับทุกคน แต่แถมที่เติมใจด้วยความมุ่งมั่นให้กับบุคคลที่เราได้เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ ไม่ ไม่ใช่ว่า เราต้องตอบแทนแล้ว แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไม่แบ่งปันใครเลย มันก็ไม่ใช่เรื่องของการพัฒนาใจ หรือปฏิบัติใจนะครับ โอ้โห นี่คุยไปเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ขอ ขอจบ <laughs> วาระนี้ไปขณะนี้ก็ ก็นะ อะไรที่มันดีก็เก็บออกไป ถ้าไม่ ถ้ามันฟังแล้วมันไม่ขึ้นใจเลย มันก็ไม่เป็นไร ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ